สวัสดีค่ะ
วันนี้วันเสาร์เหรอคะ Happy วันเสาร์
ค่ะอ่ะสาวสวยมาช้อปปิ้งไหมคะวันนี้ตื่นตาตื่นใจไหมเอ่ย
สนุกมากหนูอยากอยู่ในนี้สักสามชั่วโมงแล้วเนาะอาจจะได้เต็มตะกร้าหลายๆตะกร้าเลยค่ะ
ค่ะแล้วแล้วหนูช้อปปิ้งเป็นไงคะแบบได้มีอะไรถูกใจบ้างมันมัน
อุ้ยน่ารักมากคือที่หนูชอบวันนี้น่าจะเป็นคอลเลคชันใหม่ซูโทเปียน่ารักมากค่ะคือใครที่เป็นแฟนคลับอุ้ยขอโทษค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับดิสนีย์หรืออะไรอย่างเงี้ยซูโทเปียน่ารักมากๆมีสติชมี เยอะมากละลานตาไปหมดเลยก็อยากให้ทุกคนมาช้อปปิ้งที่ MINISO กันค่ะคือมันมีทั้งแบบของกระจุกกระจิกน่ารักแล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวันที่เราแบบว่า คือเราต้องซื้ออะแม่ก็มาลองดูได้ค่ะ
วันนี้ก็คือถ้าเหมาก็เกือบแทบจะหมดร้านละ
ใช่มีหมดเลยนี่ว่าจะหันหลังกลับไปแล้วดมน้ำหอมดูสิ
โอ้โห ค่ะก็ก็เชิญชวนมากันได้นะคะที่เซ็นทรัลเวส
ใช่ที่ Central Westgate ค่ะก็เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเลยมั้งใช่ไหมคะ
ใช่
opening เลยใช่ค่ะ
ชั้นชั้นสอง
ชั้นสองค่ะทุกคนที่ Central Westgate นะคะก็ของเยอะมากๆแล้วก็ถ้าใครจะมาก็เผื่อเวลาหน่อยเพราะว่าน่าจะอยู่ในนี้นานแน่เลย
ค่ะอ่ะถามถึงงานช่วงนี้เห็นบอกว่าหนูเสร็จปุ๊บก็ต้องไปถ่ายซีรีส์คืองานมันแน่นมากเลยมาช่วงนี้
มันมันตอนนี้เขาฮิตนี่ไงชมรมวิ่งไง Run Club เราก็ลอง
วิ่ง
run ดูบ้างว่าเออ วันหนึ่งเราจะ run ได้กี่งาน
ค่ะ
ใช่
เรียกว่าวิ่งรอบ
วิ่งไกลเลยด้วยวันนี้ น่าจะโตบนรถค่ะโตบนรถก็วันนี้ไปไปถ่ายไกลอยู่เหมือนกันของ Four Element ก็ช่วงนี้ก็เริ่ม เริ่มใกล้จะได้ปิดกองของพี่ใหญ่พี่ดินแล้วก็จะต้องต่อด้วยเราต่อด้วยพี่น้ำอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ก็ เพราะว่าเขา on ปีหน้าก็เลยจะอยากให้แบบปิดกล้องไวๆตอนนี้ก็เลย รีบถ่ายทุกเรื่องเลยเพราะหนูอยู่ใน สี่เรื่องเลยใช่ค่ะไปทุกเรื่องเลยแล้วก็เรื่องของตัวเองด้วย
อยู่ในทุกเรื่องเลย เหนื่อยไหมคะแบบทำงานขนาดนี้
นิดนึงค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ boost boost energy
ค่ะซึ่งนั่นแหละจะถามว่าปีหน้าจะได้ติดตามอะไรบ้างพอจะแบบแง้มๆหน่อยได้ไหมคะแบบโปรเจกต์แฟนๆก็รออยู่
ปีหน้าปีหน้าก็ที่ที่ที่ได้เห็นเห็นแน่ๆก็จะเป็น Four Element เนี่ยแหละค่ะเรื่องเสน่หาวายโยแล้วก็ฝากฝากคุณลมในทุกๆเรื่องเลยทั้งแบบเรื่องพี่ดินเรื่องพี่นางแล้วก็เรื่องน้องไฟด้วยแล้วก็ฝาก หนังของพี่ปอนเดียนคาวตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องเรื่องมารแล้วมั้งคะใช่ก็ก็ฝากด้วยค่ะปีหน้าได้รับชมแน่นอนแล้วก็มีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นสำหรับทั้งการแสดงแฟชั่นแล้วก็ทุกอย่างเลยก็ฝากด้วยค่ะที่ Solen Entertainment ค่ะ
<chuckles> ค่ายค่ายเราเปิดมาเนาะโซเลนเป็นไงบ้างเอ่ยคะตอนนี้ธุรกิจธุรการบอสสาว
ก็ ไปได้สวยค่ะตอนนี้ก็สนุกแล้วก็ได้ทำอะไรแบบเยอะขึ้นแล้วก็ รู้สึกกำลังกำลัง เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนเราขึ้นขั้นบันไดเรื่อยๆก็รู้สึกดีค่ะที่ที่ได้ได้ได้ทำบริษัทของตัวเองมันก็เหมือนกับว่าแบบ เราได้ final ทุกอย่างด้วยด้วยตัวเราเองแล้วก็พอพอตอนนี้มันมีอะไรแบบที่ที่เราต้องเรียนรู้ก็ต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะแล้วโซเลนมีใครบ้างคะโซเลน
ก็รู้สึกดี ก็มีน้องฟรีนไงคะแล้วก็มีน้องฟรีนแล้วก็มีพี่ฟรีนบางวันแล้วก็มีมุมีอะไรหลายคนเลยค่ะ
อ่ะก็คือเป็นเราหลายๆคน
ใช่
ดู หรอ
ใช่ แม่เอาตัวเองก่อนตอนนี้ใช่ถ้าแบบขยับขยายใดๆก็เดี๋ยวจะได้เห็นว่าเออมันเป็นไปในทิศทางไหน
โอ้ แล้วเรายุ่งไหมล่ะเรางานแสดงก็ทำบริหารก็เอาอะไร
เราทำได้เรา เราทำได้อยู่แล้วไม่มีอะไรที่เราทำได้ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
<laughs> หยอกไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอก
ศิลปินเบอร์แรกก็จะเป็นฟรีน
ใช่เบอร์สองก็จะเป็นฟรีน
เบอร์สาม
ฟรีน ล้อเล่นก็ตอนนี้มีน้องฟรีนคนเดียวก็ทำ ทำทั้งหน้างานแล้วก็หลังบ้านด้วยก็พยายามทำงานให้มันออกมาแบบมีคุณภาพมีคุณภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะถามถึงเบคนิดนึงค่ะวันที่สามสิบก็จะมีคอนเสิร์ตเนาะ
อ่า
เออเราเราจะไปกุ๊กกิ๊กเซอร์ไพรส์อะไรไหมเอ่ย
ก็ก็ยินดียินดีกับน้องด้วยเห็นเห็นว่าแบบซ้อมหนักเลยวันวันวันก่อนก็แบบปวดตัวปวดอะไรก็เห็นว่าน่าจะทุ่มเทแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะซ้อมเยอะเลยแหละสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของน้องก็ มีเขามี guest แล้วนี่เขาประกาศประกาศ guest แล้วก็น่าสนใจมากๆก็อยากให้แบบทุกคนเชิญชวนไปดูแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้น้องกันค่ะ
ค่ะแล้วฟรีนล่ะคะเป็นเออหลายคนก็ลุ้นนั่นแหละว่าจะเป็น guest ด้วยไหมเอ่ย
ตารางงานมันบอกว่าอะไร shooting confidential
อ๋อ
อ่า
ความลับไง
เม็ดไหมล่ะ
<laughs> ก็พอลุ้นไหมเอ่ยแฟนๆก็แบบ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่สัญญาณไม่ค่อยดี
โอ้
พี่พูดอะไรนะคะเมื่อกี้
แบบอยากให้ได้เจอกันบ้างอะไม่ค่อยได้เจอ
เจอเจอหลังบ้านเราก็คุยกันเราก็เจอกันประปรายใช่
แล้วเป็นไงคะเบคเป็นไงว่าช่วงนี้เขาก็เปิดบริษัทของเขาด้วย
ก็ก็น่าจะ feel เดียวกันแล้วก็น้องน่าจะแบบ น่าจะน่าน่าจะเหนื่อยประมาณเดียวกันแล้วค่ะสำหรับสำหรับเรื่องในบริษัทด้วยแล้วก็งานก็เยอะด้วยพอกันเลยค่ะอืม
ค่ะก็ต้องรอลุ้นไหมคะสามสิบนี้แฟน
ให้ทุกคน enjoy กับคอนเสิร์ตน้อง
ๆเออ
ค่ะ
ฟรีนอย่ามาแบบชุดมาสคอตนะคะ
<laughs>
ไปไปโผล่เซอร์ไพรส์อย่าไม่ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้
อ่ะน้องฟรีนแก้ไปแล้วมีอะไรถามไหม
เอ่อน้องฟรีนคะปกติจะเห็นน้องฟรีนถือกระติกน้ำอยู่เรื่อยๆ
อ่ะ
เมื่อกี้เดินผ่านมาเห็นมีอะไรน่าสนใจไหมคะกระติกน้ำ
กระติกน้ำของน้องฟรีนเองแบรนด์น้องฟรีนเองค่ะแต่ตอนนี้ตอนนี้โซเอาหมดแล้วแต่ว่าแต่ว่ามีมีอย่างอื่นที่ให้ติดตามอีกเยอะแยะมากมายสำหรับปีนี้แล้วก็ปีหน้า ฝากด้วยนะคะเก้าสิบสองค่ะ
ไหนที่ทูคือ
เก้าสิบสองแบรนด์น้องฟรีนเองเก้าสิบสองใช่
อ๋อแล้ว นอกจากกระติกน้ำเรามีอื่นๆอะไรอีกบ้าง
เมอร์แชนไดซ์อย่างอื่นไหมคะ
โอ้โอ้ มีมีเยอะค่ะแม่แบบมีทั้งเสื้อเอ่อแล้วแต่ว่าแบบเดือนนั้นจะเป็นคอลเลกชันไหน launch อะไรอย่างอย่างตอนนี้ค่ะเออเป็นสเวตเตอร์อยู่ก็เป็นลายที่น้องฟรีนออกแบบเองด้วยแล้วก็ คือเป็นคอนเซปต์ที่ที่ชอบมากๆ แล้วก็ก็เหมือนกับว่าหวังหวังว่าทุกคนจะมีแบบบ้านที่ปลอดภัยเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้อืมก็เลือกชมกันได้ที่ เก้าสิบสอง Thailand ค่ะ
ใกล้ปีใหม่แล้วกลัวไม่ได้เจอหนูฝากสวัสดีปีใหม่เลยเออสวัสดีปีใหม่แฟนๆหรือว่าอะไรเงี้ยเออนิดนึง
ไม่ได้เจออ๋อก็ ได้ก็ Merry Christmas นะคะ แล้วก็ Happy New Year สำหรับแฟนๆ ทุกคนเลยค่ะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง หมดปีแล้วไวมาก ก็เดี๋ยวปีหน้ามาเริ่มต้นอะไรดีๆด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าจะมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็กินเยอะๆ กินอิ่มนอนหลับนะคะ
International fan นิดนึง
ก็ Happy New Year นะคะ Merry Christmas นะคะ Be healthy be happy นะคะ Love you all นะคะ
อืมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะ insert ก่อนได้นะคะ
เสร็จแล้ว
ได้ค่ะ